สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการซุปเปอร์ลูกทุ่งนะฮะวันนี้มาเปิดแปลกๆนิดนึงเพราะเจ้าบามาสายผมก็เลยพาสองสาวมาสวัสดีกับคุณผู้ชมฮะสองคนนี้นั่งอยู่ตรงนี้แหละครับ
สวัสดีค่ะ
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 แน่นอนเลยไม่มีใครในประเทศไทยนาทีนี้ไม่รู้จักสองคนนี้
โอ้โห
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ไหม
เมื่อกี้เดินชนเขาบอกอุ้ยอีป้าทำไมซุ่มซ่ามจังเลย
โอ้โห
แม่พี่ไม่ขนาดนั้นหรอกเกินไปพอเข้าออฟฟิศปุ๊บทุกคนแบบว่า หันมาแบบเฮ้ยพี่สุจริงเปล่าพี่สุตัวจริงเปล่าหันมาถามผม
นี่ ไม่จริงหรอกเมื่อกี้มารปภ มาถึงตอนแรก จะจอดรถบอกป้าไปจอดที่อื่น
เอ้ยจำไม่ได้พี่สุสวยขึ้น
ไม่ ยังไม่ได้แต่งหน้าจำไม่ได้แต่พอเขียนคิ้วข้างหนึ่ง
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วเริ่ม
คือตอนลงมาปุ๊บรปภก็แบบ
องค์เริ่มลงแล้ว
เฮ้ยพี่สุเมื่อกี้พี่สุจริงๆเหรอ อย่างเงี้ยพี่
พอไปแต่ง
กำลังนึกอยู่
ทีนี้เขาก็ไปตามเขาบอกว่าไอ้รถคันนี้รถใครมาจอดขวางทางเขาว่างั้น ที เขาก็โทรขึ้นไปตามข้างบนบอกลงมาขยับรถบังเอิญเราก็แต่งหน้าได้ส่วนประมาณส่วนหนึ่งแล้วเหลือทาปากพอลงมาอุ้ยตายแล้วผมไม่รู้ว่าเป็นรถพี่
ครับ
แหมเรารู้สึกแบบว่า
เกือบจะวีน
นะคะนี่
ส่วนเปาวลี
ค่ะ ค่ะ
มาถึงที่รายการเป็นครั้งที่3เนอะ
โอ้ค่ะ ใช่ค่ะ ที่จริงก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือเจอพี่ๆนะคะ เจอพี่ๆบ่อยมาก
จนช่วงปีที่แล้วพี่สุ
<laughs> ค่ะ
จนรายการผมมาโดนแซวว่าเป็นเปาวลี Channel
อ๋อ
ออกบ่อยเหลือเกิน
ค่ะก็คือเป็นรายการที่เขาเรียกว่าอะไรตามติดจริงๆ แล้วก็แบบว่าเหมือนดูแบบไลฟ์สไตล์แบบว่า
ไร้สาระ
ธรรมชาติไม่ได้ไร้สาระคือจะได้เห็นแบบว่าความเป็นตัวเรามากขึ้นค่ะ
ไลฟ์สไตล์
นั่นแหละฮะก็คือไว้วันหนึ่งเผื่อมีโอกาสจะตามพี่สุบ้าง
ค่ะก็ยินดีค่ะ
ซึ่ง เร็วๆนี้เห็นพี่สุบอกว่าจะมีผลงาน
ตอนนี้อยู่ในระหว่างคุยกันอยู่ก็จะสรุปเร็วๆนี้ถ้าเผื่อว่า คือเรากำลังคุยกับนายทุนค่ะ
ก็คือมีเคาะเมื่อไหร่อัปเดตอีกที
ค่ะ ค่ะก็น่าจะประมาณปีหน้าค่ะ
แต่คือมีแน่ๆ
ต้นปีอะไรอย่างเงี้ยมีแน่นอนงานเพลงชุดใหม่
อ่ะไหนๆช่วงแรกก็เป็นเพลงดังโดนใจเดี๋ยว จะให้น้องเปาพูดถึงเพลงนี้หน่อยเพลงส่วนตัวของตัวเองเลย
เพลง
เพลงอะไรอ่ะ
เพลงอะไรดีเอาในหนังไหมคะ
สมหวังเหรอ
สมหวัง
มาเธอมาโปรโมทหนังรวมพลคนลูกทุ่งเธอจะโปรโมทสมหวังเหรอ
อ่าต้องเพลงนี้เลยร้องกับพี่ชายของหนู หนุ่มนักข้าวสาวนาเกลือค่ะร้องกับพี่ไผ่สุดหล่อ
ที่ตอนแรกบอกว่าวันนี้จะมา
ใช่
แต่ เกิดคิว
อาจจะ
ธุระนิดนึง
คือวันนี้มีซ้อมคอนเสิร์ตกันด้วยค่ะที่จริงมันก็ต้องไปด้วยแต่ตอนนี้อาจจะแบบว่าส่งพี่ชายไปก่อนไปเคลียร์พื้นที่ใช่
ดูว่าของกินมีครบไหมแล้วเดี๋ยวน้องจะตามไปกินที่หลัง <laughs> เอาละฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีนะฮะเป็นครั้งที่3ของรายการแล้วกับหนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือเวอร์ชันเปาวลีกับไผ่พงศธรครับ
บ้านของพี่ทำนาทำนาปลูกข้าวทุกเมื่อ
น้องก็ทำนาเกลือขายเกลือนั้นซื้อข้าว กิน
บ้านของพี่อยู่ที่กาฬสินธุ์
ส่วนตัวอยู่พินอยู่สมุทรสาคร
พี่มาเจอคนงามคนงามมาเที่ยวดาวคะนอง
นับว่าเป็นบุญของน้องมาพบพี่ที่ทักน้องก่อน
อยากไปอยู่จังที่สมุทรสาคร
ที่พี่ว่าวอนพูดมากลัวไม่ จริง
พี่ทำนาปลูกข้าว รักน้องสาวแก้มเรือ
น้องเป็นสาวนา เกลือ
หนุ่มนาข้าวไม่ทอดทิ้ง ถ้าพี่จะไปขอ พ่อจะว่ายังไง
น้องสุดแสนดีใจ ถ้าพี่ไปขอน้องจริง
หนุ่มนาข้าวรับรองไม่ทอดทิ้ง
ถ้ารักน้องจริงอย่าทิ้งสาวนาเกลือ
พี่ ทำนาปลูกข้าว รักน้องสาวแก้มเรือ
น้องเป็นสาว
หลานเราก็ต้องอย่างนี้สิ
หนุ่มนาข้าวไม่ทอดทิ้งถ้าพี่จะไปขอ
ตาย พูดได้คำเดียวว่า ตาย
พ่อจะว่ายังไง
น้องสุดแสนดีใจ ถ้าพี่ไปขอน้องจริงจริง
หนุ่มนาข้าวรับรองไม่ทอดทิ้ง
ถ้ารักน้องจริงอย่าทิ้งสาวนาเกลือ
นะฮะคุณผู้ชมก็เป็นครั้งที่ 3 แล้วของรายการเรากับเพลงหนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือ แต่ใครจะพูดถึงเพลงนี้ได้ดีไปไม่ได้นอกจากเจ้าตัว แต่ยังไม่ให้เจ้าตัวพูด
อ้าว
ถามความเห็นจากพี่สุก่อน
ก็
ว่าเวอร์ชันนี้เป็นยังไงบ้าง
คือเมื่อก่อนเป็นเวอร์ชั่น original เลยก็คือเป็นสรเพชรพิญโยกับน้อง
อืม
ค่ะ
นุชดวงชีวัน
ครับ
นะคะ แต่กับการที่เปาวลีกับน้องไผ่เอามาร้องเนี่ยมันก็เป็นอีกแนวอีกแบบหนึ่งแบบวัยรุ่นแบบดูร่วมสมัยดูน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม วัยรุ่น ใสๆ อืม
ก็สมวัยอ่ะสมวัย
อืม
จริงๆน่าจะมีอีกสักเวอร์ชันนะพี่ร้องกับพี่เอกชัยหรืออะไรประมาณนั้น <laughs> รุ่นกลางหน่อยรุ่นกลางหน่อยกลางหน่อย
เนอะนี่โอ้โห อันนี้ใช้พลังสู้กัน
ก็น่าสนใจนะพี่
<laughs> จริงๆจริงๆเพลงหนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือในภาพยนตร์เรื่องรวมพลคนลูกทุ่งเงินล้านเนี่ย มีทั้งหมด2เวอร์ชันด้วยกันก็คือเปาวลีกับไผ่เขาร้องด้วยกัน
ครับ แล้วก็พี่ไฮกับ
แล้วก็ไฮกับ
พี่อุ๋ย
อุ๋ยบูดาเปสต์
อุ๋ยคุณอุ๋ยนนทรี
บูดาเปสต์ เอ้ย
เอาไม่ใช
ไม่ใช่
่
บูดาเปสต์
อันนั้นปล่อยเขากำกับหนังไหมครับพี่ ได้ข่าวว่าหนังเรื่องใหม่ยังกำกับไม่เสร็จเลย
ค่ะ
ค่ะกันกับน้องอุ๋ยบูดาเปสต์
อืม
บูดาเปสต์
นะคะก็อันนั้นออกแรปเลยออกแรปฮิปฮอปอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม ครับผม
นะคะก็ อีกรสชาติหนึ่งอยากจะให้ฟังกันคือถ้าไปดูภาพยนตร์เรื่องนี้ พอหนังจบปุ๊บเนี่ยก็จะมี MV เพลงเนี้ย
อืม
ค่ะ
เวอร์ชันของคุณไฮ
ในตัวหนังมีไหมฮะในตัวหนังมีเวอร์ชัน
ในตัวหนังไม่มีนะคะ
อืมงั้นคุณผู้ชมต้องรอดูจนจบ
ในเวอร์ชั่นของเปากับไผ่เนี่ยในหนังมี
ครับ อ๋อ
ค่ะ
นะคะแต่เวอร์ชั่นของไฮกับอุ๋ยเนี่ย หลังจากหนังจบแล้วก็จะโชว์
ครับ
MV ตัวนี้นะคะ
อืม อ่ะส่วนเปาบ้างรู้สึกยังไงบ้างที่เราได้มาร้องเพลงนี้
ค่ะ ต้องบอกว่าขอบคุณนะคะคุณอาวิทยาขอบคุณอาตีค่ะแล้วก็ ขอบคุณต้นฉบับด้วยคุณอาสรเพชรนะคะแล้วก็
น้องนุช
น้องนุชค่ะคุณพี่น้องนุชนะคะแล้วก็ ที่ทำให้มีบทเพลงเพราะๆซึ่งเป็นเพลงที่อมตะค่ะซึ่งแบบเมื่อก่อนเปาไม่เคยร้องแต่ทำไมแบบว่าเราสามารถแบบทำเพลงตามได้
อืมอืมอืม
แล้วก็ตอนที่อัดเนี่ยรู้สึกว่ากดดัน เพราะว่าต้นฉบับทำไว้ดีมากๆค่ะ ก็ได้กำลังใจจากพี่ๆด้วย แล้วก็มีการคุยกับพี่ไผ่ด้วยว่าเราจะร้องออกมาเป็นยังไงในสไตล์ของเราเนี่ยค่ะ
ก็จริงๆแล้ว
ครับ
เรา อย่างเพลงบางเพลงที่เป็น original ก็ทำไว้ของเขาสไตล์ของเขาการที่เราจะนำมา
ครับ
cover ใหม่
อืม
เราต้องเป็นตัวเองดีที่สุดเพราะว่าถ้าเราจะไปทับทางของเก่าเขาเนี่ยเพราะตรงนั้นเนี่ยมันฝังอยู่ในนี้และอยู่ในนี้ของคนแล้วเพราะฉะนั้น
ใช่ใช่ใช่
ใช่
เราต้องหาอะไรที่มันต่างออกไปคือต้องเป็นตัวของตัวเองอย่างที่ทำเนี่ยถูกแล้ว
ครับผมอ่ะนั่นก็คือความเห็นของสองสาวของเราในวันนี้นะฮะแต่เดี๋ยวผมว่าเราไปพักกันสักครู่หนึ่งฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยเกี่ยวกับภาพยนตร์รวมพลคนลูกทุ่งเงินล้านกันครับ